เมื่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งกายและใจนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์สิ่งของนะจ๊ะ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราทิ้งให้หมด ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงให้ใจใสใส นี่สำคัญนะลูกนะต้องปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจเราเกลี้ยงเกลี้ยงใจใสใส แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้ใจ ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ตรงฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ หรือจำง่ายๆนะ สำหรับผู้มาใหม่นะ ว่าให้ใจ ไปหยุดนิ่งอยู่ในบริเวณ กลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ก็ประมาณการเอาก่อนนะจ๊ะ อย่าไปกังวลใจจนเกินไปนะ ว่าใจของเราเนี่ยจะไปหยุดนิ่ง ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7เป๊ะเลยไหม ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะจ๊ะ เพราะเรา เริ่มต้นใหม่ เพิ่งมาศึกษาเรียนรู้ใหม่ก็ต้องเป็นอย่างนี้ อีกประการหนึ่ง ฐานที่7จะเห็นได้ ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิท อย่างสมบูรณ์เท่านั้นแหละ ถึงจะเห็นได้ชัดแจ่มทีเดียวนะจ๊ะ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากทีเดียว เพราะว่าเป็นที่เกิด ที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรา มาเกิด ก็จะต้องมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย เวลาเราจะไปเกิดใหม่ ใจของเราก็อยู่ที่ตรงนี้แหละฐานที่7ดับบูบลงไป ฐานที่6 5 4 3 2 1ออกไปอย่างนั้น เพราะนั้นตรงนี้จึงเรียกว่าเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับก็เช่นเดียวกัน เราก็หลับอยู่ที่ตรงนี้ ตื่นก็ตื่นตรงนี้ เกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เพราะนั้นฐานที่7ตรงนี้จึงสำคัญมาก ที่เราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้เนี่ย สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะ และที่สำคัญยิ่งกว่านี้คือ เป็นจุดเริ่มต้น ของการเดินทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ย ใจก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่ฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ พอถูกส่วนเข้า ก็ตกศูนย์ เห็นดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน กลมครอบตัวมันดวงแก้ว แต่ว่าจะใส บริสุทธิ์ อย่างน้อยใสเหมือนน้ำ น้ำใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือใสเกินความใสใดๆในโลกนะจ๊ะ ปรากฏเกิดขึ้นอยู่ที่ตรงนี้แหละเป็นดวงใส ดวงนี้เรียกว่าดวงปฐมมรรค เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งมีอยู่ทุกๆคนในโลก แต่พยายามมารบดบังเอาไว้ โดยเอานิวรณ์ทั้งห้าเนี่ย มาบังคับ ให้ใจ ไปนึกคิดในเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น เช่นนึกเรื่องกามมึง เรื่องเพศเรื่องทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ความโกรธความสงสัย ความท้อความง่วงความฟุ้งอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ให้ใจหลุดจากตรงนี้ไว้นะ แต่วันใดที่ใจเราหยุดนิ่งในถูกส่วน นิวรณ์ทั้งหลายก็จะดับไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็หยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะ หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ดวงปฐมมรรคก็ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆดังกล่าวแล้วนี่นะจ๊ะ สว่างเหมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็น เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญหรือยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ คือมันใสเย็นสบาย ใจท่านก็นิ่งอยู่ในกลางดวงปฐมมรรค ในดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อีกชื่อหนึ่งนะจ๊ะ ดวงเดียวกันนี่ นิ่งอยู่ในกลางดวง ปฐมมรรค พอถูกส่วนดวงธรรมนี้ก็จะขยาย กว้างออกไป รอบทิศเลย ก็จะเข้าถึงอีกดวงหนึ่ง ดวงธรรมอีกดวงหนึ่ง คือดวงศีล ลักษณะก็เหมือนกันหมดทุกอย่าง ต่างแต่ความละเอียด และความบริสุทธิ์ กับความสุขที่เพิ่มขึ้น ความบริสุทธิ์ที่เพิ่มขึ้น เป็นศีลที่ เห็นได้ เข้าถึงได้ ศีลภายนอกนั้น เราเว้นจาก การฆ่าการลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปด ดื่มน้ำเมาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เมื่อปฏิบัติถูกส่วนแล้วเนี่ย ความบริสุทธิ์มากเพียงพอเนี่ย จะเข้าถึงดวงศีลที่เห็นได้ ก็เรียกว่าอธิศีล คือศีลที่ยิ่งกว่าปกติ คือเห็นได้ สัมผัสได้ถูกต้องได้ ใจจะนิ่งเข้าไปอย่างเนี้ย ในกลางดวงศีล จะนิ่งไปเองในกลางดวงศีล เพราะจะมีจุดศูนย์กลางของ ดวงศีลเป็นจุดเล็กๆเท่ากับปลายเข็ม พอนิ่งเข้าไปก็จะเห็น อีกดวงหนึ่งเนาะ ขยายจากตรงนั้นแหละ ที่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่า คือดวงสมาธิ และในกลางดวงสมาธิก็จะมีจุด เล็กๆใสๆเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ที่ขยายออกมาเป็นดวงปัญญา เมื่อใจเราหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงปัญญา ก็ได้ทำนองเดียวกัน จุดกลางๆตรงนั้น ก็จะขยายมาเป็นดวงวิมุตติ เวลาหยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติ กลางดวงนั้นก็จะขยายไปเป็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ ชุดหนึ่งก็มี6ดวงเนี่ยซ้อนๆกันอยู่ภายใน โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย เราจะมารู้เรื่องแจ่มแจ้งต่อเมื่อมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือการมาเกิดขึ้นของท่านผู้รู้แจ้งแจ้งแทงตลอด อย่างในยุคนี้ก็พระเดชคุณหลวงปู่ของเรานั่นแหละ จึงนำมา ถ่ายทอดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็น6ดวงเนี่ยซ้อนๆกันอยู่ภายใน กลมเหมือนกันแต่ว่าใสสว่างแตกต่างกันไป ความบริสุทธิ์ของใจก็แตกต่าง ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ ดวงที่6จะเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด ที่ มีลักษณะ คล้ายๆกับ ตัวของเราที่เป็นกายหยาบ ในอริยบทสมาธิ แต่ว่า อยู่ในวัยที่สดใสกว่า สงบเสงี่ยมสง่างามทีเดียว กายต่างๆเหล่านี้จะซ้อนๆกันอยู่ จะเข้าถึงได้ก็อาศัยใจที่หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากเนี่ย หยุดนิ่งอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด ก็จะเข้าไปสู่ภายในในทำนองเดียวกัน ในแนวดิ่ง ขยายกว้างออกไป เดี๋ยวก็เห็นกายในกายซ้อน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 กันอยู่ เป็นชีวิตที่สลับซับซ้อนอยู่ข้างใน จนกระทั่งเข้าไปถึง กายที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ของเราได้ คือต้องผ่านกายทิพย์กายรูปพรหมกายอรูปพรหม จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม โคตรภู หน้าตักความกว้างก็หย่อนกว่า5 วานิดหน่อย เกศดอกบัวตูม ใส เป็นแก้วเป็นเพชร หรือเกินกว่านี้ คือใสเกินใส เกินความใส ใดๆในโลก เป็นความใสที่ เราพึงพอใจ มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจตลอด เข้าถึงแล้วจะรู้สึกเป็นสุขอบอุ่นใจ รู้สึกว่าเราปลอดภัย ปลอดจากภัยทั้งปวง ไม่ว่าภัยใน อบายภายใน ชีวิตในสังสารวัฏ เข้าถึงที่พึ่งตรงนี้ เป็นองค์พระใสๆเหมือนกันหมดทุกคนในโลก คือกายข้างนอกอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ก็เป็นเพียงความแตกต่างภายนอก แต่กายธรรมนี้ จะเหมือนกันหมดเลย ทั้งขนาดรูปร่าง หน้าตาความใสบริสุทธิ์ เราประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ ต่างแต่ว่ามีเกศดอกบัวตูม ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังพอดีพอดี อยู่บนจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของกายมหาบุรุษ บนพระเศียรที่เรียงรายด้วยเส้นพระศกและเส้นผม ที่คดเวียน ทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกางั้นแหละ อย่างเป็นระบบระเบียบ ต่างอยู่บนพระวรกายที่งดงาม ในอริยบทสมาธิ บนแผ่นฌานของท่าน จะใส สวยงามมาก บริสุทธิ์ทีเดียว กายนี้แหละคือที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรา และเป็นที่พึ่ง ให้กับเราได้ในทุกสิ่ง มีชีวิตที่เป็นอมตะ เป็นตัวจริงของเราเนะ ที่มีแต่ความสุขล้วนๆมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ อีกท่านยังมีธรรมจักขุ มีการเห็นที่ เห็นได้รอบตัวทีเดียว แตกต่างจากการเห็นด้วยตามนุษย์ แตกต่างจากการเห็นด้วยตาทิพย์ ตารูปพรหมตาอรูปพรหม เพราะการเห็นที่แตกต่างนี้ก็เรียกว่าวิปัสสนา วิก็แปลว่าวิเศษ แจ่มแจ้ง แตกต่างจากการเห็นด้วยดวงตาอื่นๆปัสสนาแปลว่าการเห็น มีธรรมจักขุ คือมองไปตรงกลางองค์พระเท่านั้นแหละ มันก็กว้างไปหมดเลย เห็นทะลุไปถึงอดีต ที่เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ ปัจจุบันอนาคต เห็นได้ตลอดไปตรงนั้นนะจ๊ะ และยังเห็นภพภูมิอีก เมื่อการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งเห็นสรรพสิ่งทั้งปวง ในธรรมจักขุตรงนี้แหละ แล้วก็ยังเห็นตัวกิเลสได้ ตัวอาสวะกิเลส ความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น ที่หมักดองห่อหุ้ม ใจของเราเลยเห็นจำคิดรู้ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุ มายาวนาน เหมือนเราเอาผักไปหมักดองอยากจะให้มีรสเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงก็ดองไปนานๆแช่อิ่มไปนานๆนี่เขาก็หมักดองนานๆเขาเรียกว่าอาสวะกิเลส จนกระทั่งเราต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ใน วังวน ของคุกของชีวิต ในภพสามนี่แหละ ธรรมจักขุของพระธรรมกายก็จะเห็นได้ ที่เรียกว่าเห็นแจ้ง คือเห็นอย่างแจ่มแจ้ง เหมือนลากของที่อยู่ที่มืดออกมากลางแจ้ง ก็เห็นว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไง แล้วไม่ใช่เห็นอย่างเดียวด้วย ยังรู้แจ้งด้วย เห็นถึงไหน ก็รู้แจ้งไปถึงนั่น แตกต่างจากการเห็นด้วยดวงตามนุษย์ เห็นสุดขอบฟ้าแต่ไม่รู้ว่าไอ้สุดตรงนั้นมันคืออะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นในการเห็นนี้จึงเห็นได้แจ่มแจ้งทีเดียว แล้วก็รู้แจ้ง แล้วก็แทงตลอด คือตลอดเรื่องเลย ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย รอบตัวรอบด้าน ด้านก็มีด้าน อย่างน้อยก็สองด้าน เช่นด้านดีด้านชั่วด้านถูกด้านผิดด้านเหมาะด้านควร ด้านเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เป็นต้นอย่างนี้ เห็นได้ รอบตัวและก็รอบด้าน เพราะนั้นจึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราได้ เวลามีความทุกข์ พอใจมาหยุดในกลางกายธรรมทุกข์นั้นก็ดับไป เมื่อเราถือคบเพลิงเดินทวนกระแสลม ก็ได้รับไอร้อนของคบเพลิง แต่ไอร้อนจะดับไปเมื่อ เดินไปถึงแอ่งน้ำ แล้วเราก็จุ่มคบเพลิงลงไปในน้ำ คบเพลิงนั้นดับ ความรู้สึกไอร้อนก็ดับไปด้วย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจ เมื่อไปอยู่ในกลางกายธรรมทุกข์นั้นก็ดับไป เพราะฉะนั้นพระธรรมกายจึงเป็นสรณะ ที่พึ่ง ที่ระลึก เป็นที่พึ่งเราได้ ที่ระลึกก็คือที่ควรจะนึกถึง ให้ได้ตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน พอนึกทีไรเห็นทีไรก็เป็นสุขใจ มีแต่ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจสุขอย่างเดียว พระธรรมกายภายในตัวของเรา จึงเป็นสิ่งที่เราควรระลึก นึกถึงตลอดเวลา เหมือนชายหนุ่มคิดถึงหญิงสาวหรือหญิงสาวคิดถึงชายหนุ่ม แต่นึกอย่างนั้นยังไม่ได้สุขอย่างเดียว มันสุขสุขดิบดิบอย่างนั้น แต่นี่ สุขอย่างเดียวสุขขอไข่ นั่นสุขกอไก่ จึงเป็นที่ระลึก ทั้งเป็นที่พึ่งด้วยที่ระลึกด้วย เมื่อเราประสบทุกข์ ทางโลก นึกถึงท่านยามใด เห็นท่านชัดใสแจ่มอยู่กลางกายทุกข์นั้นก็ดับไป ท่านจึงเป็นที่พึ่ง ที่แท้จริงสำหรับเรา มนุษย์ส่วนใหญ่ที่ขาดแคลนความรู้ เมื่อตัวประสบทุกข์ ก็แสวงหาที่พึ่ง คิดว่าที่พึ่งอยู่ที่ตรงไหนก็ไปไหว้ตรงนั้น คิดว่าอยู่ที่จอมปลวกก็ไปไหว้จอมปลวก คิดว่าอยู่ที่ต้นไม้ก็ไปไหว้ต้นไม้ คิดว่าอยู่ที่ภูเขาก็ไหว้ภูเขา คิดว่าอยู่ที่เทพเจ้า ก็สมมุติเทพเจ้าขึ้นมา เป็นองค์นั้นองค์นี้องค์นู้น แล้วก็สมมุติขึ้นมาว่า เทพเจ้าที่เราเคารพนับถือต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ต้องเป็นผู้สร้างสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย แต่ท่านสร้างสิ่งนี้ได้ท่านถึงจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ คือว่าเองเออเองสรุปกันเองกันไปอย่างนั้น แต่แล้วก็ช่วยดับทุกข์ไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เลื่อนลอย ที่จะดับทุกข์ได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนั้น อยู่ในตัวของเรานี่เอง ห่างจากปากช่องจมูกถึงศูนย์กลางกายฐานที่7เพียงศอกเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาที่พึ่งที่ระลึก ให้กับตัวของเราเองให้เจอ ในช่วงที่เรายังพอมีเรี่ยวมีแรงยังแข็งแรงอยู่ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จะให้วันเวลาที่ดีนี้ มันผ่านไป ดังนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะ ก็ให้ ลูกทุกคน แสวงหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายใน จากการทำใจให้หยุดนิ่งนุ่ม อย่างเบาสบายๆจะตรึกนึกถึงดวงใส หรือองค์พระใสๆก็ได้นะจ๊ะ หรือจะไม่นึกอะไรเลยก็ได้ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เรื่อยไปเลย ประคองใจไปเบาๆสบายๆส่วนผู้ที่ทำเป็นแล้วก็นิ่งอย่างเดียว ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆให้นานๆนิ่งๆนุ่มๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ